สำหรับคนที่ด้อยค่าเรื่องปรัชญาพอเพียง คำว่าปรัชญาพอเพียงรู้ไหม ถ้านักการเมืองหรือข้าราชการนำไปใช้คงไม่มีการคอร์รัปชัน ชาวบ้านคงไม่เดือดร้อน ถ้าประชาชนนำไปใช้คงไม่มีบ่อนการพนัน ไม่ว่าเป็นบ่อนตายายเลย ไม่ว่าเป็นบ่อนออฟไลน์ออนไลน์จะไม่มี ซึ่งถ้านายทุนนำไปใช้คงไม่เกิดข้าวของแพง อย่างเช่นเหมือนราคาข้าวรับซื้อถูกกับตาย ชาวนาไม่มีทางได้ลืมตาอ้าปาก ถึงถ้าเกิดว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยต่ำใจทำไมไหนถ้านำไปใช้คงจะคิดถึงประโยชน์ของประชาชน ไม่ทำให้สถานอุปโภคทุกอย่างแพง เช่นน้ำมันไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต แล้วอีกหลายๆอย่าง ตอนนี้ค่าครองชีพของประชาชนแพงเกือบตาย ไม่มีอะไรถูกสักอย่างนึง ลองไปเดินเล่นในห้างในร้านเหมือนกันแพงดังพี่ ซึ่งประเทศไทยอันคงสุขสงบ ถ้าเข้าใจคำว่าปรัชญาพอเพียง เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ปรัชญาพอเพียง รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน เข้าใจนะคะ